ซ้อมวันนี้มีอะไร นะคะ
มีไก่ย่าง
มีไก่ย่างเหมือนทำปลาหมึกมันเหมือนปลาหมึกย่างนะ
นี่ ไก่ย่าง
นี่เป็นหมี่นะคะใส่กรอกอบผีเสื้อ
ใช่ ใช่ พี่เป้
เป็ดนอน
ไม่มีแขน
ไม่มีแขนนะคะ ทำไมตัวฉันก็ไม่เห็นเหมือนนางเงือกอยู่ดีเหมือนเป็ดที่มีลาย อะไรอ่ะ
อุ้ยดูอย่างเงี้ยเหมือนล่ำเหมือนกันนะ
เว้ย
ดูล่ำเหมือนกันมันมันเป็นอย่างเงี้ย ล่ำ
ของน้องจ๋าเป็น
เป็น แอล เอสเป็น
เอลเอ
แอลเอส
ส
อืมแล้วก็ถือไส้กรอก
เอลเอสเออ
อืม
อันนี้
ไข่มุก
เป็นร่าง baby เป็นร่าง baby
เป็นบางเบบี้แบบยังหัวโล้นอยู่ แล้วก็ตัวสุดท้าย
ไม่มี
นินจา นินจาเต่า
ไม่มีตัวด้วย
ไม่มีตัว อันนี้น้องยังอยู่ในท้องอยู่
ตอนแรกไม่มีมือด้วยนะ
เหมือนลูก
Mass.